คำว่าให้ทรัพย์สินกับผู้อื่นไปแล้วเนี่ยโดยหลักแล้วจะเอาคืนไม่ได้นะครับเช่นการซื้อขายทรัพย์สินการแลกเปลี่ยนทรัพย์สิน หรือการให้ทรัพย์สินแก่บุคคลอื่นๆเนี่ยนะครับเช่นให้โดยมีเงื่อนไข ให้ในทางหน้าที่ศีลธรรมจรรยานะครับหรือว่าให้เนื่องจากว่า งานสมรสงานขึ้นบ้านใหม่งานอะไรพวกนี้เราจะเรียกคืนไม่ได้ คำว่าให้โดยเสน่หาเนี่ยนะครับแปลว่าอะไรครับ ให้โดยเสน่หาหมายความว่าผู้ให้เนี่ย ให้ทรัพย์สินแก่ผู้รับด้วยความรักใคร่ชอบพอ โดยเสน่หาซึ่งเป็นการให้โดยไม่มีค่าตอบแทนไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะครับให้เพราะความรัก มันก็จึงมีปัญหาว่าการให้ชนิดไหนที่สามารถเพิกถอนการให้ได้ ซึ่งในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยก็ได้บัญญัติเป็นหลักไว้เลยนะครับว่าในกรณีที่ มีการให้โดยเสน่หาหรือให้ทรัพย์สินแก่ผู้อื่นโดยเสน่หาเนี่ย ถ้าหากมีบางกรณีที่ผู้รับ ประพฤติเนรคุณ ผู้ให้สามารถที่จะเรียกถอนคืนการให้ได้ ซึ่งกฎหมายได้บัญญัติไว้สามประการนะครับประการแรกก็คือ ผู้รับ ประทุษร้ายร่างกายผู้ให้จนเป็นความผิดอาญา นะครับ ถามว่าประทุษร้ายร่างกายเป็นความผิดอาญาเนี่ยต้องประทุษร้ายร้ายแรงไหมถึงขนาดที่ผู้ให้สาหัสไหมอันนี้ไม่จำเป็นครับ เพียงแต่ประทุษร้ายร่างกายผู้ให้ ผู้ให้ก็มีสิทธิ์ที่จะเพิกถอนการให้ได้ ประการที่สอง หมิ่นประมาทหรือทำให้ผู้ให้เสียชื่อเสียง นะครับเช่นไปนินทา พูดเหยียดหยาม จนทำให้ผู้ให้เนี่ยมีความเสียหายและเสียชื่อเสียง เช่นนี้ ผู้ให้ก็มีสิทธิ์ที่จะร้องขอเพิกถอนการให้ได้ ประการสุดท้ายเป็นเรื่องสำคัญมากๆก็คือ ผู้รับ ปฏิเสธคำขอที่ผู้ให้ร้องขอให้เลี้ยงดูร้องขอทรัพย์สินเพื่อการยังชีพ เพื่อความจำเป็นในการยังชีพ แต่ผู้รับ ปฏิเสธหรือปัดคำขอไม่ยอมให้แก่ผู้ให้ เช่นนี้ผู้ให้ก็สามารถที่จะ ขอเพิกถอนการให้ได้คำถามถามว่ามีเวลามากน้อยแค่ไหนในการเพิกถอนการให้นะครับตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับผู้ให้เนี่ยสามารถที่จะเพิกถอนการให้ได้ตลอดเวลาถ้าหากผู้รับมีเหตุประพฤติเนรคุณดังนั้นก็เป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจว่าถ้าหากผู้รับประพฤติเนรคุณต่อผู้ให้ทั้งสามประการนี้แล้วผู้ให้ก็สามารถที่จะ ฟ้องต่อศาลเรียกคืนการให้ได้